สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้เราพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็มาทำงาน นะครับทำงานในที่ ทำงานที่บ้านหลังนี้เป็นคอนโดนะครับตึกสูงในเมืองกรุงกรุงเทพมหานครของเรา นะครับก็ที่ทำงานที่เที่ยวที่เดียวกันเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศคร่าวๆ นะครับว่าเรามาทำงานอยู่ที่ไหน นี่นะครับเราอยู่บนตึกสูง เป็นเพนท์เฮาส์นะครับ เห็นไหมครับ เราจะมองเห็นวิวกรุงเทพมหานคร นะครับ นี่คือ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับข้างล่าง ที่เราเห็นนั่นคือไอคอนสยามนะครับ นี่นะครับ วันนี้เรามาทำงานแก้ไขนะครับก็คือ ไฟที่อยู่ใต้เคาน์เตอร์บาร์ตัวนี้นะครับ มันไม่ติดมันใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขกัน นะครับ เนื่องจากว่าสายไฟ ที่มาจ่าย power นะครับมันเกิดการ ช็อต จากสาเหตุอะไรนั้นเราไม่ทราบนะครับ แต่เราจะมาหาวิธีแก้ไขกัน นะครับโดย การที่เรา จะ ใช้วิธีนะครับ พ่วงจากหลอดไฟตัวนี้ นะครับพ่วงจากหลอดไฟตัวนี้คือให้เปิดพร้อมกันนะครับเนี่ยมันจะเป็นทางเดินของไฟ นะครับพ่วงจากหลอดไฟตัวนี้ เพื่อที่จะไปจ่ายทำให้ไฟของเคาน์เตอร์บาร์มันใช้งานได้ นะครับซึ่งบ้านหลังนี้ก็ใช้ระบบ control Lutron เหมือนกันนะครับ control lighting แสงสว่าง เดี๋ยวเราจะมีรูปบางส่วนประกอบไปนะครับวันนี้เดี๋ยว ก็ขออนุญาตไปทำงานก่อนนะครับที่ทำงานที่เที่ยวที่เดียวกันโอเค โอเคครับสวัสดีครับ part สองนะครับ อันนี้คือตัวอุปกรณ์ control นะครับ lighting นะครับของบ้านหลังนี้ นะครับจะเห็นว่าเยอะมากพอสมควรนะครับ ติดไว้นะครับในตู้เลยนะครับ นี่ครับการอัปโหลดโปรแกรมเราต้องอัปโหลดผ่านโน้ตบุ๊กนะครับซึ่งจะมี engineer มาคน ทำจัดการให้ นะครับ อันนี้เราเรียก control lighting ก็คือยี่ห้อของ Lutron นะครับ Lutron นะครับ ของอเมริกา นี่ ขออนุญาตปิดตู้ ตู้ขนาดยาวมาถึงนี่เลย เนี่ย แต่ละตัวเขาก็จะมีหน้าที่ การ ทำงานของเขานะครับเดี๋ยวในอนาคตเราจะมาทำความรู้จักกัน ว่าอะไรมันทำอะไรหน้าที่ของเขาคืออะไรบ้าง เดี๋ยวถ่ายให้ดูภาพรวมๆก่อน โอเค อันนี้ก็คือตัวปิดเปิดไฟของระบบเรานะครับนี่เดี๋ยวให้ดูภาพบรรยากาศอีกครั้งหนึ่ง นะฮะ อันนี้เป็นพี่ engineer ของเรานะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
โอเคนะครับอันนี้คือภาพบรรยากาศนะครับ อ่านี่แหละครับที่ทำงานที่เที่ยวที่เดียวกัน ง่ายๆเลย อ่าไปพี่เดี๋ยวเราไปดูที่ผมทำเมื่อกี้นะฮะแก้ไขงานเมื่อกี้ นี่เลย นะครับ ระบบแสงสว่างออกแบบโดยทีมงาน จากบริษัทที่ผมทำงานอยู่นะครับทุกอย่าง ที่นี่นะครับบ้านหลังนี้ นี่ วิวสุดยอดครับ เห็นไหมครับโอ้โหนี่แหละครับ ถึงเป็นที่มาของที่ทำงานที่เที่ยวที่เดียวกัน นะครับ โอ้ มันสุดยอดจริงๆไม่ได้อยู่แต่ได้มาทำงานก็เอาแล้ว <laughs> ครับทุกคน อ่ะเมื่อกี้นี่นะครับเราแก้ไขนะครับเรา wiring สายมาแล้วนี่ ตัว control อยู่นี่มาพี่ นี่นะครับตัวนี้เป็นตัว control ไฟ นะครับของ ไอตัวนี้ นี่ ไฟมันอยู่ใต้นี้นะครับ เป็นไฟเปลี่ยนสีได้นะครับ counter bar เราจะมาดูกันว่า แก้ไขเสร็จแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายวิดีโออีกครั้งหนึ่ง นะครับอ่ะ bye
Open your eyes.
I'm so happy.